ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของสมการเชิงอนุพันธ์จริงจังละนะ เรามาดูตัวอย่างของการแก้สมการเชิงอนุพันธ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามี y prime เท่ากับลบ x ส่วน y นะ หรือ dy by dx เท่ากับลบ x ส่วน y ถามว่าเราจะแก้สมการยังไงนะ ครูก็บอกว่าเราแยกข้างให้เป็น dy กับ dx ไปเป็นคนละข้างนะคะนะข้างหนึ่งเป็น dy ใช่ไหม อีกข้างหนึ่งก็เป็น dx เสร็จแล้วเราก็หาอนุพันธ์ทั้งสองข้างของสมการนะ integrate y ก็จะได้เป็น y กำลังสองส่วน2 integrate ลบ x ก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองส่วน2แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่นะเราก็ย้ายมาอยู่ข้างเดียวกันซะ เอา 2 ขึ้นมาคูณ เพราะฉะนั้น
ตัวเนี้ย
ก็จะได้เป็นผลเฉลยใช่ไหม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ2 4นะถ้าเรามาตั้งหลักใหม่นะคะถ้าเรามาตั้งหลักใหม่เราบอกว่า c เนี่ยเป็นค่าคงตัวใดๆ เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งหลักว่าให้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ k ตัวหนึ่งนะเราจะมาหาสโคปของเขานะคะตัวแปรต้นตัวแปรตามเนี่ยนะคะคืออะไรนะในที่นี้เราก็บอกว่า y เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบรากที่2ของ k ลบ x กำลังสองใช่ไหมได้ตัวนี้นะนั่นก็คือข้างหนึ่งเป็นลบข้างหนึ่งเป็นบวกนะแล้วเราก็รู้ว่าค่าในรากที่2เนี่ยนะคะจะเป็นลบไม่ได้นะเพราะเราก็บอกว่า x ของเราเนี่ยก็จะต้องอยู่ระหว่างลบ k ถึง k นะเขาจะเป็น k ไม่ได้ เพราะว่า y เนี่ยนะคะคือลบ x ส่วน y y จะเป็น0ไม่ได้ เพราะ x ก็จะมีค่าตั้งแต่ลบ k ถึง k นะเพื่อให้ค่าในรากที่2ตัวนี้มีค่าและ y ไม่เท่ากับ0นะนี่คือเราแก้สมการเชิงอนุพันธ์ออกมาได้นะคะนะนี่ก็เป็นอันที่1นะทีนี้เราสนใจหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่1ระดับขั้น1ก็คือเหมือนตัวอย่างที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะคะนะซึ่งสมการนี้ก็จะเขียนในรูปของ dy by dx เท่ากับ fx y นะหรือเขียนในรูปของค่าเชิงอนุพันธ์ได้เป็นฟังก์ชัน m ที่ขึ้นอยู่กับ x y แล้วก็คูณ dx กับฟังก์ชัน n ที่ขึ้นอยู่กับ x y แล้วก็คูณ dy เท่ากับ0นะเราลองมาดูว่าสมการหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะคะนะจะปรับให้อยู่ในรูปของ mxy dx บวกด้วย nxy dy เท่ากับ0ได้หรือไม่นะเรามาดูตัวอย่างแรกนะเรามาดูตัวอย่างแรก ถ้าครูบอกว่า dy by dx ตัวนี้เท่ากับ e ยกกำลัง x คูณด้วย e ยกกำลังลบ y ใช่ไหมความหมายเดียวกันใช่ไหมคะ บวกด้วย x กำลัง2 e ยกกำลังลบ y เพราะตัวนี้ก็คือ e ยกกำลังลบ y e กำลัง x บวกด้วย x กำลัง2ใช่ไหมแล้วเราทำไงคะ ตัวนี้เป็น dy ตัวนี้เป็น dx ใช่ไหมเอา dx จากหารก็ขึ้นไปคูณนะเพราะเราก็จะมองเห็นว่านะคะตัวนี้ขึ้นอยู่กับ x หมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ฝั่งนี้ขึ้นอยู่กับ y เราก็ย้ายข้างออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า e กำลัง x บวกด้วย x กำลัง2 dx ลบด้วย e ยกกำลัง y dy เท่ากับ0นี่คืออันที่1ใช่ไหมก็จัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ เรามาดูสมการที่2นะคะ สมการที่2ก็ดูไม่ยากเนาะ mxy dx บวกด้วย nxy dy อันนี้แยกมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะเราก็อินทิเกรตง่ายนะคะนะสมการที่3นะตัวนี้ก็เป็น mxy dx บวกด้วย nxy ซึ่งขึ้นอยู่กับ xy ได้หมดเลย dy เท่ากับ0โอเคไหมนะประเด็นต่อไปเรามาดูสมการที่4อ่ะครูก็โยกมาทางนี้นะเราบอกว่า x ลบด้วย y dx by dy เท่ากับ ax กำลังสองบวกด้วย a dx by dy ใช่ไหมจะ dy by dx dx by dy เนี่ยนะคะ เราก็ทำได้เหมือนกันนะเพราะครูก็ย้าย dx by dy ให้มาอยู่ข้างเดียวกันนะเพราะก็จะเป็น a dx by dy บวกด้วย y dx by dy เท่ากับ x ลบด้วย ax กำลังสองย้ายข้างเฉยๆนะ นะย้ายข้างเฉยๆ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ a บวก y dx by dy เท่ากับ ครูโยกลงมาข้างล่างนะคะ เท่ากับอะไรคะ x ลบด้วย ax กำลังสอง ใช่ไหมจากตัวนี้ก็มาที่นี่นะเพราะเราก็จะได้เป็น a บวก y dx แล้วก็ลบด้วย x ลบ ax กำลังสอง dy เท่ากับ0ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นคำตอบของสมการที่4นะนั่นก็คือเรามีอะไรคะ mxy dx กับ nxy dy ตัวนี้ n ก็คือมีค่าติดลบ ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนั่นก็คือเราเขียนสมการเชิงอนุพันธ์ได้ในรูปของผลบวก
นะคะ
dx dy เท่ากับ0นะซึ่งจริงๆก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะแก้สมการได้อย่างไรนะแบบแรกนะคะเรามาดูสมการแบบแยกตัวแปรได้นะก็คือ dy by dx เท่ากับ fxy ถ้าเขาแยกตัวแปรได้ สิ่งที่สำคัญก็คือ fxy เขียนได้ในรูปของ gx คูณกับ hy ก็คือแยกออกมาเลยว่าเป็น x ขึ้นอยู่กับ x ก็คือ gx ขึ้นอยู่กับ y ก็จะเป็น hy แยกให้อยู่ในรูปของผลคูณนะแยกให้อยู่ในรูปของผลคูณ เพราะตัวนี้ถ้าเรามาดูตัวแรกนะคะนะ gx ของเราก็คือลบ1ส่วน3 x กำลัง3 hy คืออะไร hy ก็คือ1ใช่ไหม hy ตัวนี้ครูให้เป็นสีฟ้าก็คือ1ก็ไม่ได้มีอะไร หรือจะแยกเป็นลบ1ส่วน3ก็ได้ก็ไม่ได้ต่างกันนะถ้าเป็นสมการที่2ถามว่า gx คืออะไรเราก็บอกว่าคือตัวเนี้ย gx ใช่ไหม x คูณ e ยกกำลัง x กำลัง2บวก2แล้วก็ hy ก็คืออะไรคะเศษ1ส่วน6 y กำลัง2นั่นก็คือ x คูณกับ e ยกกำลัง x กำลัง2บวก2แล้วก็ hy คือเศษ1ส่วนด้วย 6y กำลัง2นะถ้าเป็นลักษณะนี้เราเรียกว่าสมการแบบแยกตัวแปรได้นะเพราะถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า fxy แบบนี้เนี่ยนะคะเขียนในรูปของแยกตัวแปรได้เพราะถ้าเราจะหาผลเฉลยนะที่เราบอกว่าเรามี mxy เรามีตัวนี้ นะเราก็จะแยกออกมาเป็น m1x m2y ได้ ก็คือแยกมาเป็น 2 ฟังก์ชันอยู่ในรูปของ x กับอยู่ในรูปของ y เนี่ยนะคะ มาคูณกันนะและในส่วนของ nxy ตัวนี้สัมประสิทธิ์ของ dy เนี่ยก็ต้องแยกออกมาให้เป็นผลคูณของ x กับ y ได้ให้เป็น 2 วงเล็บได้นะลักษณะนี้เราเรียกว่าสมการแบบแยกตัวแปรได้นะเรามาดูสมการที่1นะเราก็มี mxy dx กับ nxy dy ใช่ไหมซึ่ง mxy อ่ะก็แยกออกมาได้เป็น x คูณ y ใช่ไหมซึ่ง y เท่ากับ1เราก็บอกว่าเป็น x คูณด้วย 1 แล้วก็ dx บวกด้วย sec x คูณด้วย sin y dy เพราะอันเนี้ยก็ทำให้เราเห็นว่า m1x กับ m2y ใช่ไหมและตัวนี้ก็จะเป็น n1x กับ n2y ทำให้รูปของผลคูณ ลักษณะนี้เรียกว่าแยกตัวแปรได้นะถ้าเรามาดูตัวอย่างที่2นะครูบอกว่าเราก็จะเขียนอยู่ในรูปของ x กำลัง2บวก1 dx ลบด้วย 2y dy เท่ากับ0ถูกไหมตัวนี้ก็เท่ากับ0นะเพราะอันนี้ก็แยกเป็นยังไงคะ m1x ก็คือตัวนี้ m2x ก็คือ1 n2x ก็คือ2 n2y ก็คือ y แล้วก็ dy นะก็แยกให้อยู่ในรูปผลคูณของ x กับ y แยกจากกันโดยเด็ดขาดนะนี่คือลักษณะของสมการแบบแยกตัวแปรได้นะคะตัวอย่างนี้ก็บอกว่าให้ทำสมการต่อไปนี้เป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้ ซึ่งเราก็บอกว่าแยกตัวแปรได้คืออะไรคะ แบบที่ 1 ก็คือ dy by dx เท่ากับ gx คูณด้วย hy นี่คือแบบที่ 1 ถ้าเป็นแบบที่2นะเราก็บอกว่าตัวนี้จัดให้อยู่ในรูปของ m1x คูณกับ m2y dx บวกด้วย n1x คูณด้วย n2y dy เท่ากับ 0 โอเคไหมนะเราคุยกันก็มีอยู่ 2 ลักษณะใช่ไหมคะ นี่คือแบบที่ 1 นี่คือแบบที่ 2 ถ้าเราจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ก็ถือว่าแยกตัวแปรได้ เพราะตัวนี้ก็คือ เราทำไปแล้วเนาะ dy by dx เท่ากับเราดึง e กำลัง x บวกด้วย x กำลัง2แล้วก็คูณกับ e ยกกำลังลบ y พอได้ละ ใช่ไหมนี่คือ gx ตัวนี้คือ hy นะถ้าเป็นตัวอย่างที่ 2 ใช่ไหมคะนะก็ทำได้เหมือนกันนะเขาก็อยู่ในรูปแบบของเขาแล้วล่ะนะเพราะไม่ต้องทำแล้วเนาะตัวนี้ก็คือ m1x dx ถูกไหมโดยที่อะไรคะ m2y ตัวนี้เท่ากับ 1 แล้วก็มี y กำลัง2ลบ y บวก 3 ตัวนี้ก็จะเป็น n2y คูณ dy เพราะเราก็บอกว่า n1x ตัวนี้เท่ากับ1นะเราเห็นว่ามันแยกได้เท่านั้นเองก็พอละนะถัดมา ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ 3e กำลัง x กับ tan y dx นะก็คือ m1 m2 ถัดมาก็จะเป็น 1 บวก e กำลัง x กับ sec กำลัง 2y dy เท่ากับ 0 โอเคไหมเราก็จะเห็นตัวนี้กับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ว่าตัวนี้ m1x เท่ากับ e กำลัง x m2y นี่คือพจน์แรกนะก็จะเท่ากับ tan y แล้วก็ n1x ก็จะเท่ากับ 1 บวกด้วย e กำลัง x n2y ก็จะเท่ากับ sec กำลัง 2y โอเคไหมนะถ้าเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะนะก็คือเมื่อกี้เหมือนทำไปแล้วนะไม่เป็นไรนะ x ลบด้วย ax กำลัง2เท่ากับ a dx by dy บวกด้วย y dx by dy ใช่ไหมเพราะตัวนี้ก็จะเป็น x ลบด้วย ax กำลัง2 dy เท่ากับ a บวก y dx นะเพราะตัวนี้ก็คืออะไรคะ a บวก y dx ลบด้วย x ลบ ax กำลัง2 dy เท่ากับ 0 เพราะในที่นี้เนี่ยนะคะ m1x นะเราก็บอกว่า m1x เนี่ยเท่ากับ1 m2y เท่ากับ a บวก y ใช่ไหมแล้วก็ n1x ก็จะเท่ากับ x ลบ x บวกด้วย ax กำลังสอง n2y ก็จะเท่ากับ1นะเราก็แยกได้ ตัวหนึ่งขึ้นอยู่กับ y อีกตัวขึ้นอยู่กับ x ใช่ไหมตัวนี้ขึ้นอยู่กับ y dx นะก็คือแยกตัวประกอบได้นะคะนะทีนี้พอเรารู้จักกับสมการแบบแยกตัวแปรได้นะคะเราจะมาหาผลเฉลยของสมการแบบแยกตัวแปรได้นะซึ่งจะอยู่ในรูปนี้หรือรูปนี้ก็ได้นะคะนะเวลาที่เราหาผลเฉลยก็คือ integrate ทั้งสองข้างของสมการนะ integrate ทั้งสองข้างของสมการนะคะเรามาดูตัวอย่างนะ dy by dx เท่ากับ 2x ลบ3หารด้วย y กำลังสองนะเราก็บอกว่าจาก dy by dx เท่ากับ 2x ลบ3หารด้วย y กำลังสองเนี่ยนะคะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์แบบแยกตัวแปรได้ เราบอกก่อนนะว่าเป็นแบบแยกตัวแปรได้นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแยกข้างเขาได้ว่าเป็น y กำลังสอง dy เท่ากับ 2x ลบ3 dx นะก็จะได้ว่าแบบนี้นะดังนั้นเราก็ integrate y กำลังสอง dy เราใช้วิธีนี้ก็ได้ ลบด้วย 2x ลบ3 dx เท่ากับ0 integrate 0ได้ค่าคงที่ เพราะพอเรา integrate ตัวนี้ได้เป็นอะไรคะ y กำลัง3ส่วน3ลบด้วย x กำลัง2บวกด้วย 3x เท่ากับค่าคงที่ โอเคไหมเราก็ตอบได้เลยว่าดังนั้นเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเดี๋ยวผิดนะ ผลเฉลยทั่วไปก็คือตัวนี้เลย y กำลัง3ส่วน3ลบด้วย x กำลัง2ลบ 3x เท่ากับค่าคงที่นะจะใส่วงเล็บไม่ใส่วงเล็บไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่เราเลยนะโอเคไหมก็แค่นี้ไม่ยากนะคะนะแบบแยกตัวแปรได้ก็คือแยก x แยก y ได้นะถัดมาตัวอย่างต่อไป ให้หาผลเฉลยเฉพาะของสมการนี้นะผลเฉลยเฉพาะก็คือ y ที่0เท่ากับลบ1โอเคไหม นะ ซึ่งสมการนี้เนี่ยนะคะ จะอยู่ในรูปของ mxy dx บวกด้วย nxy dy นะเพราะถ้าครูเอาให้ง่าย นะคะ ถ้าครูเอาให้ง่าย ครูก็แยกข้างเข้าไป นะถ้าเราสังเกตให้ดี เราบอกว่าจากรูปอ่ะ mxy dx บวกด้วย nxy dy เท่ากับ 0 ใช่ไหม ถ้าเราจะแยกข้าง ต้องทำแบบเต็มๆไหมอ่ะทำแบบเต็มๆนะ เนี่ยจะได้ว่า mxy เนี่ยเท่ากับ y sin x และ nxy เท่ากับ 3y กำลัง3ลบ1นะ ซึ่งเป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้ นะดังนั้น นะ เราก็แยกเป็นอะไรคะ sin x dx บวกด้วย 3y กำลัง3ลบ1ส่วนด้วย y dy เท่ากับ 0 เราเอา y หารตลอด นะเราเอา y หารตลอด นะก็จะได้ว่า integrate ทั้งสองข้างของสมการ integrate sin x dx บวกกับ integrate 3y กำลัง2ลบด้วย y ยกกำลังลบ1 dy เท่ากับค่าคงที่ อย่าลืมว่าเขาเท่ากับค่าคงที่นะคะ เพราะเรา integrate ไปแล้ว นะเพราะตัวนี้จะมีค่าเป็นอะไรคะ integrate sin ได้ลบ cos บวกด้วย integrate 3y กำลัง2ก็จะได้เป็น y กำลัง3ลบ log ของ y เท่ากับค่าคงที่ โอเคไหมอันนี้เป็นผลเฉลยทั่วไปแล้วแหละ นะ แล้วเขาให้เราหาอะไร เขาให้เราหาผลเฉลยเฉพาะโดยที่ y ที่ 0 เท่ากับลบ1เพราะในที่นี้เราก็เลยบอกว่าแทนค่าหาผลเฉลยเฉพาะ โดยการแทนค่า x เท่ากับ 0 y เท่ากับลบ1ในสมการดาว โอเคไหมในสมการดาวก็คือสมการที่เราทำมาเมื่อกี้นี้ นะเพราะเราก็บอกว่า ได้อะไรคะ อ่ะลบ cos 0บวกด้วยลบ1กำลัง3ลบด้วย log ของลบ1เท่ากับ 4เพราะฉะนั้น c เท่ากับเท่าไหร่ cos 0ได้ 1เพราะตอนนี้ก็เป็นลบ1ลบ1ลบ1ก็จะได้เป็นลบ2โอเคไหม ดังนั้นผลเฉลยเฉพาะ ก็คือสมการดาวของเราใช่ไหม ลบ cos x บวกด้วย y กำลัง 3 ลบด้วย log ของ y เท่ากับลบ2ตัวนี้คือคำตอบ นะเวลาที่เราบอกว่าเขาเป็นผลเฉลยเฉพาะเนี่ยนะคะก็คือหาค่าคงที่มาให้ ค่าคงที่ก็อยู่ที่นี่เป็นลบ2เพราะตัวนี้เป็นคำตอบ สมการเชิงอนุพันธ์แบบแยกตัวแปรได้เนี่ยนะคะก็จะทำได้ลักษณะเนี้ยไม่ยากย้ายข้างไปมาแล้วก็ อินทิเกรตทั้งสองข้างของสมการโอเคไหมคะนะย้ายข้างไปมาแล้วก็อินทิเกรตทั้งสองข้างของสมการ นะเป็นวิธีการของการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์แบบแยกตัวแปรได้นะคะนะครูคิดว่าเราพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูสมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นนะคะ นะสวัสดีค่ะ